ชัยนะครับวรรณวิทย์วันธงชัย ซึ่งต้นก็ได้ ใช้แรงงานแรงกายแรงใจอย่างมากในการที่จะลงแรงลงไปในคอนเสิร์ตนี้ แล้วก็ทุกคนก็ประทับใจในคอนเสิร์ตนี้มากนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือคอนเสิร์ต เอ เอฟ ซี Restage ถึงแม้เราจะไม่ได้แสดงอะไรมาก แต่เพียงแค่เพลงเดียวแล้วกับเต้นหลายๆเต้นเนี่ย ทุกคนก็ happy มีความสุขกลับบ้านกัน สำหรับเพลงสองเพลงของต้นในปีนี้ก็คือ เอ่อผู้ร้ายตัวปลอมกับรสชาติความรักนะครับ ก็เปิด โลกของพวกเราเพิ่มขึ้นมาทำให้พวกเราเนี่ยได้รู้จักดีเจทั่วประเทศ หลายๆคนสำหรับเพลงที่สามเนี่ยคาดว่าบางคนจะได้แต่งงานกับดีเจแล้ว นะครับ เอ่อเพลงในสองเพลงของต้นในปีนี้เนี่ยเป็นตัวของต้นจริงๆ แล้วก็พวกเราก็ประทับใจในมุมมองแล้วก็ในสิ่งที่ต้นทำออกมานะครับ แล้วก็รอฟังเพลงที่สามอยู่ครับ เอ่อในส่วนของเรื่องการแสดงปีนี้ เราได้ดูกำลังจะได้ดูหนึ่งในดวงใจ ซึ่งเป็นละครเวทีอีกเรื่องหนึ่งของต้น ซึ่งจะแตกต่างจากของเดิมๆที่เคยมีมานะครับ เป็นเพลงสุนทราภรณ์ แล้วก็เอ่อเราก็หวังว่าเราจะมีละครเวทีอย่างเงี้ยดูกันทุกๆปี ถ้าเข้ามาเสนอก็รับด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับตรงคอนเสิร์ตเนี่ย นอกจากคอนเสิร์ตใหญ่ๆแล้วเนี่ย หลายๆคนก็ยังหวังว่าเราอยากจะได้มีมินิคอนที่จะได้ดูต้นเดี่ยว เยอะๆนะครับ ไม่ต้องร่วมกับคนอื่น หาโอกาสจัดให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับงานอีกด้านต่างๆที่เป็นอีเวนต์ต่างๆเนี่ย พวกเราก็ได้ติดตามไปและได้รับความสนุกสนานทุกๆครั้งที่ต้นทำ มีการเล่นดนตรี เปลี่ยนเพลงกันทุกๆครั้งทำให้พวกเราไม่สามารถร้องตามกันอย่างได้ถูกเพลงนะครับ เอ่อสุดท้ายเนี่ยในงานที่เป็นงานกิจกรรมการกุศล ต้นก็พาพวกเราไปทำบุญกันหลายครั้งนะครับ ทั้งช่วยน้ำท่วม ทั้งช่วยเด็กยากจนไปบริจาคผ้าห่มที่เอ่อที่ปางมะผ้าด้วยกันที่เพิ่งกลับมา ก็อยากจะให้ ปีนี้ปีหน้าปีหน้าเนี่ยของเราเนี่ยได้มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้กันร่วมกันอีกนะครับสำหรับของขวัญวันเกิดของต้นนะครับ เอ่อปีนี้ทางแฟนคลับมีของขวัญวันเกิดให้ต้น ยี่สิบสี่ ชิ้น แต่ว่าเวลามันน้อยเลยตัดเหลือ สี่ ชิ้น ชิ้นที่หนึ่งนะครับ ชิ้นที่หนึ่งเนี่ยเป็น กิจกรรม กิจกรรมร้านใจกรุงศรีร่วมทำดีเพื่อพ่อนะครับ ทางกรุงศรีเนี่ยเขามีโปรแกรมออกมาว่าถ้าเราทำโปสการ์ดออกมาโปสการ์ดหนึ่งใบเนี่ยเขาจะบริจาคเงินให้เราสิบบาท ไม่ใช่ให้เราบริจาคเงินสิบบาทสำหรับไปช่วยน้องในโรงเรียนต่างๆ แฟนคลับทั้งหลายก็ ตัดสินใจกันว่าเราจะทำโปสการ์ดในชื่อของต้น แล้วก็จะทำ สองพันสี่ร้อย ใบ แต่เมื่อสิ้นสุดกิจกรรมของพวกเราเราได้มา สี่พันยี่สิบสี่ ใบ รวมเป็นเงิน สี่หมื่นสองร้อยสี่สิบ บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างโปสการ์ด ที่เราทำให้นะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นคำอวยพรที่ทุกคนทำเสร็จเรียบร้อย แล้วจะมาอวยพรไว้ให้ตอน เป็นเบลอนะครับ อันต่อมาก็คือเอ่อที่เราขึ้นไปปางมะผ้ากัน เอ่อทางทางแฟนคลับเนี่ยได้ร่วมบริจาคกับกรุงศรีบริจาคเอ่อสนามเด็กเล่นให้กับทางโรงเรียนบ้านห้วยแห้ง ซึ่งวันนั้นเนี่ยเด็กมีความสนุกกันมากเลยได้ของของเล่นใหม่นะครับ มีเอ่อมีเด็กสองคนตรงนี้ แย่งเล่นชิงช้าเอ้ยแย่งเล่นไม้กระดกนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นผู้บริหารกรุงศรีท่านก็สนุกมากเลยที่จะมาหมุน มาหมุนให้เด็กๆนะครับ ครับ อันนี้เป็นคำอวยพรนะฮะ ยาวเฟ้ยเลย <laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับอ่ะตอนตอนลองรับคำอวยพรก่อน อ่าเดี๋ยวค่อยกลับไปอ่านที่บ้าน อันนี้รับมอบโปสการ์ดก่อนครับ อ่านตอน สนามเด็กเล่นครับ แล้วก็ชิ้นที่สามก็คือเงินบริจาคให้กับโรงพยาบาลสงฆ์เมื่อเช้านะครับ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนชิ้นที่สี่เราจะมอบให้ในวันงานเอ่อกรุงศรี เอ เอฟ เอ่อ All Season นะครับ เพราะว่าวันนั้นจะมีการประมูล ก็เราขอมอบเงินประมูลให้เป็นของขวัญวันเกิดต้อนครับ ต่อไปเชิญป้ากุ้งอวยพรให้น้องครับ
ว่าสวัสดีค่ะ ป้ากุ้ง สวัสดีค่ะป้ากุ้งขอเป็นตัวแทนแฟนคลับ แล้วก็คนที่รักน้องต้อนทุกๆคน มาอวยพรวันเกิดให้น้อง วันนี้เป็นวันฤกษ์ดีแล้วก็เป็นวันมงคลที่เราจัดงานวันเกิดให้ ก็ขอให้ปีนี้ของน้องต้อนจงเป็นปีที่เต็มไปด้วยความสุข ความสมหวัง ความสำเร็จ ความก้าวหน้า เอ่อแล้วก็ขอให้น้องอบอุ่นไปด้วยความรักจากครอบครัว จากญาติพี่น้อง จากเพื่อนๆ จากพวกเราแฟนคลับ แล้วก็คนรักน้องต้อนทุกๆคน แล้วก็ขอให้น้องสุขภาพกายแข็งแรงแข็งแรง สุขภาพใจสดใสสดใสและสุขสงบ เอ่อ จากวันเกิดปีที่แล้วเป็นต้นมา บ้านเราก็มีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้น เป็นที่น่ายินดีของพวกเราเนี่ยมากมาย น้องมีงานตลอดทั้งปี แล้วก็เป็นงานที่ดีๆด้วย ตาก็ได้พูดไปแล้ว ทีนี้พูดในมุมของแฟนคลับ คือว่า ทุกครั้งที่น้องไปต่างจังหวัดไปไหนก็ตามก็จะมีพวกเรา ไหว้ก็ได้ลูก ก็จะมีพวกเรา วิ่งไล่ตามชูป้ายเชียร์ชูผ้าพันคอเชียร์ไปทุกหนทุกแห่งทั้งต่างจังหวัดและในกรุง นะเราชื่นชมกันมาก เราเคยนั่งนิ่งๆนะแล้วตั้งสติ แล้วคิด คิดว่า น้องเขามีอะไรดีนะทำไมเราจะต้องตามวิ่งตามดูเขาตลอดมาสี่ปีเนี่ย เออใครคิดออกมั่งล่ะ คิดไม่ออก เออ ป้ากุ้งมีคำคำอยู่สองคำ คำแรกคือคำว่า interesting มันน่าจะเหมาะกับน้อง แต่ว่าต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษหน่อย เดี๋ยวคุณแดงจะหาว่าป้ากุ้งภาษาอังกฤษไม่เอาไหน ต้องพูดว่า interesting interesting คำที่ คำคำที่สองก็ภาษาอังกฤษเหมือนกันต้องหัดฟังเอาไว้ลูก คำที่สองคือคำ attractive หรือคำว่า attraction แปลตามพจนานุกรมฉบับซีเอ็ด ว่า เป็นที่มีเสน่ห์ เป็นที่น่าหลงไหล เป็นที่ดึงดูดใจ และ ล่อให้เข้าใกล้ จริงๆ น้องเขาน่าจะเป็นแบบนั้น ใครว่าไม่จริงมั่งมีป่ะ อ่าถ้าใครว่าไม่จริงนะ สังเกตว่าหลังจากงานเสร็จปุ๊บถ้ามีเวลาว่างนะก็จะเห็นสาวๆน้อยสาวใหญ่ วิ่งเข้าไปขอน้องถ่ายรูป ไม่สนใจแล้วว่ากล้องซ้ายกล้องขวาขอให้ได้ไปยืนใกล้ๆน้องนะ เอาหัวเอียงไปใกล้ๆ ชูสองนิ้ว แล้วก็ยิ้มหวานทำตาแวววาว อ่ะใครปฏิเสธว่าไม่จริง ข้อนี้เข้าประเด็นไหน ลอยเข้าใกล้ใช่ป่ะ แล้วก็โอเคเราก็เข้าใจแหละว่าพวกเราก็เป็นปลื้มแล้วก็มีความสุขมากที่ได้ตามน้องตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ตอนนี้มานึกในมุมของน้องเขาล่ะ น้องเขามีความสุขหรือเปล่า เขาเป็นปลื้มกับเราด้วยหรือเปล่า ที่มีพวกเราไล่ตามไล่เชียร์ทั้งสามร้อยสาวมาก ใช่ป่ะ อามคิดว่าน้องเขาเต็มใจหรือเปล่า คือว่าพี่อุ้มว่านะ น้องเขาเคยพูดว่าเขาเป็นคนไม่ค่อยพูด แต่ว่าให้ดูที่การกระทำนะ สายตาที่มองแม้ไม่พูดสิ่งใด เราก็รับรู้ได้ ในทุกสิ่งที่น้องทำ เออ นะอะไรอะ ที่ที่ที่มียืนยันว่าก็เพราะว่าน้องเขาก็ให้ใจกับพวกเราเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น น้องเขาแต่งเพลงรักมุมใหม่ เอ่อ อะไรนะ รักมุมใหม่ที่ไม่เหมือนใครให้กับฉันใช่ไหม จะขอมีกันและกันทุกวันเรื่อยไป นะขอบคุณโชคชะตา ขอบคุณฟ้าที่นำพาให้เราได้พบกัน ขอบคุณเธอที่ยังพร้อมยอมมารักรักคนอย่างฉัน ชัดเจนไหมชัด และอีกเรื่องหนึ่งก็คือในสมุดที่แจกวันนี้ข้างหลังมันจะมีตอนครบรอบเดือนกันยาวันที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้ ครบรอบสิบปีของเว็บไซต์บ้านน้องต้น น้องต้นก็เขียนเพลงสุดปลายทาง ซึ่งหลายคนก็มานั่งต่อกันหัวหมุน สุดปลายทาง สุดปลายทางเป็นยังไงไม่อาจรู้ แต่ที่รู้คือมีเธออยู่กับฉัน จับมือเดินกันไปไม่ไหวหวั่น เพียงแค่นั้นฉันก็สุขใจนะ แล้วก็ไม่ว่าเส้นทางนั้นจะเป็นอย่างไรน้องก็บอกว่า เออ ถึงแม้ว่าเส้นทางนั้นจะไปไม่ถึง แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญกว่าสิ่งไหน นั่นคือภาพความทรงจำที่งดงามเพียงใด และเรื่องราวที่มากมายที่ได้พบระหว่างทาง ชัดไหมว่าน้องเขาก็ให้ใจพวกเราเช่นกัน เพลงรักถ้าไม่เขียนก็ ถ้าไม่รักก็เขียน สรุปว่าเราให้ให้ใจน้องเขาเราเป็นปลื้มเขา น้องเขาก็ให้ใจเราเช่นกัน เรารักเขา เขาก็รักเรา เออไม่ว่าเส้นทางนั้นจะเป็นอย่างไร พวกเราและน้องต้นก็จะเดินไปพร้อมๆกัน แล้วก็ อืม ตอนนี้นึกไม่ออก แต่แต่ น้อยที่สุดแล้ววันเนี้ย เออก็ขอ ขอให้น้องต้อนได้ทุกอย่างดังใจหวัง มีพลังต่อสู้กับชีวิต สุขภาพจิตกายใจไม่มีหมอง มีธรรมะคุ้มครองและรักษา ขอให้เจริญสุขเจริญสวัสดิ์ทุกเวลา ทั้งปีนี้ปีหน้าและปีต่อๆไป ขอให้
จุดเทียนจุดเทียน
ขออนุญาตนะคะขอขอกล่าวขอบคุณป้ากุ้งและก็พี่ตาที่เป็นตัวแทนกล่าว ตัวแทนของแฟนคลับกล่าวขอบคุณกล่าวอวยพรวันเกิดให้กับน้องต้อนนะคะลำดับถัดไปเดี๋ยวเราจะเป่าเค้กวันเกิดให้น้องต้อนนะร่วมร้องเพลง Happy Birthday ให้น้องต้อนกันนะคะ
แอมครับแอมแอมเลื่อนเลื่อนมาข้างหน้าหน่อยหนึ่ง
รบกวนร่วมกันร้องเพลงดังๆนะคะเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่จุดเทียนก่อน
เอ่อช่างภาพ เลื่อน layer